กำลังจะมาจัดทีมงบหนึ่งล้านล้านครับทุกคน เจนันเกมมิ่งรับซื้อขาย ไอ ดี FIFA M ล้วนรับดึงนักเตะรับฝากขายราคาไม่แพงปลอดภัยแถมยังมีรับเติมเกม FIFA Mobile ด้วยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับทุกคนครับ วันนี้ครับโคตรพิเศษ ไอบอลมือทองเหม็น กำลังจะมาจัดทีมงบหนึ่งล้านล้านครับทุกคน full เชลซีงบหนึ่งล้านล้านนะครับแต่ว่างบหนึ่งล้านล้านในที่นี้คือเราก็มีกองหน้าแล้วเนาะสองแสนล้านที่เราไปเกือบสองแสนล้านที่เราประหยัดไปคืออังเดเชฟเชนโกนะครับน้องชายและจริงๆอะผมจัดทีมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทีมผมก็หน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนี่ครับตรงตัวพวกนี้ต้องซื้ออีกประมาณสิบตัวก็ตกล้านล้านพอดีเป๊ะเลยคำนวณ เอฟ พี คำนวณเงิน M มาเรียบร้อยพอดีเป๊ะนะครับน้องชายก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันละกันนะครับว่าแต่ละตัวราคาเป็นยังไงเดี๋ยวพ่อผมซื้อนักเตะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละตัวอีกทีนึงนะว่าเราเลือกมันยังไงเราอะไรมันยังไงนะครับน้องชายพี่โอเคยังไงเดี๋ยว เราไปจัดกันเลย นะครับน้องชายเราไปจัดกันเลยตัวแรกครับบัลลัก ผมบอกเลยผมรับสูง แค่แหละผมรับไว้ก่อนเลย อาซา ซื้อเลยละกัน มันหลุดมาน้อยน้องชาย ซื้อเลยซื้อเลยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวหายากนะครับอาซากูตัว กูตัวเดี๋ยวค่อยมาดักสูงที่หลัง กุลิตผมดักสูง น้องรักกุลิตเราดักสูงเอสเซียงเอสเซียงเรารอต่ำ สองแสนมันแพงไปเอสเซียงผมรอต่ำ แอชชี่โคผมซื้อเลย ห้าหมื่นล้านน้องชาย ใครฮาแวต ใครฮาแวตเรารับสูง นี่ครับน้องชายเราแบบเราเราเราคำนวณมาแล้วเราคำนวณเงิน M มาเป๊ะๆแล้วโอ้โหซินวาแม่งโดนดักสูงอยู่ครับ ลูดิเกอร์ ลูดิเกอร์ก็โดนดักสูงอยู่อ่ะรับไว้ ลีเจมลีเจมก็โดนดักสูงอยู่ซึ่งเอาจริงตอนนี้หลายๆตัวแม่งโดนดักสูงเว้ยน้องๆหลายๆตัวโดนดักสูงนะครับตอนนี้คือผมก็น่าจะรับไปทั้งหมดแล้วดักสูงหรือดักอะไรไว้ทั้งหมดแล้วตอนนี้ขาดแค่ซินวาที่ผมยังไม่ดักสูงนะครับแต่ว่าก่อนอื่นคือผมอาจจะต้องขายนักเตะตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอนักเตะอะไรพวกนี้มันออกก่อนนะครับน้องชายก็เดี๋ยวทีมเราอะสภาพทีมเราอะน้องชายสภาพทีมเราทั้งหมดอะมันจะได้เป็นประมาณนี้เลยนะครับโดยที่ยังไม่มีตัวสำรองนะครับเดี๋ยวตัวสำรองเราค่อยมาเสริมกันในอนาคตนะครับก็ตอนนี้ครับก็คืออยู่ในขั้นตอนที่รอนักเตะ
โดเนทครั้งแรกครับผมรักพี่นะพี่รักผมมั้ย
นะครับ ขอบคุณครับ พี่ก็รักเองครับน้องชายเดี๋ยวมาลองดูกันละกันครับน้องชายว่าฟูลเชลซีที่อยู่ในมือพี่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวทีมเราอ่ะมูลค่ามันก็จะล้านล้านนะครับน้องและสภาพทีมมันก็คือแบบนี้พี่บอกเลยว่าอันนี้คือโหดสัตว์คือหลายๆคนก็บอกพี่นะเว้ยว่าเอาเดอะบอยมาเล่นกลางรุกมาแล้วกุลิตกลางรับแต่พี่บอกเลยเว้ยหลายๆคนในเซิร์ฟไทยอ่ะไม่ชอบเล่นกุลิตกลางรุกกุลิตกลางรุกนี่คือแม่งของจริงที่สุด น้องชายกุลิตกลางรุกนี่คือแบบเป็นตำแหน่งที่แบบทำให้มันแบบแจ้งเกิดที่สุด นะครับน้องชายโอเคครับทุกคนก็ เดี๋ยวเรารอผมรับนักเตะให้เสร็จกันสักครู่มาครับทุกคนหลังจากที่ผมได้นักเตะครบแล้วแต่ต้องบอกก่อนว่าเปโดเนี่ยมันมาแทนฮาแวร์ตนะครับ เปโดมาแทนฮาแวร์ตและตัวอื่นเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับน้องชายแล้วก็อาจจะมีตัวสำรองเพิ่มมาบ้างมูลค่ามันเลยเพิ่มไปนิดนึงครับจริงๆแล้วก็คืองบหนึ่งล้านล้านนั่นแหละแต่มูลค่ามันต้องหนึ่งล้านกว่าอยู่แล้วเนาะเพราะว่าตอนแรกเรามีสองตัวนี้อยู่แล้วตัวนี้ก็ราคาบัคนะครับตัวนี้ก็คือเราก็มีอยู่แล้วนะครับเกือบสองแสนล้านนะครับก็อย่างที่บอกครับน้องชายที่เลือกมาก็คืออาซากับเปโดเนี่ยก็คือง่ายๆเลยทีมเนี้ย เน้นพิวเลยเราเน้นตัวพิวๆเลยจริงๆอ่ะอยากได้ฮาแวร์ตเพราะว่าฮาแวร์ตอ่ะอาจจะมายิงไกลหน่อยเอามาปั่นอะไรเงี้ยแต่เชฟเอนโก้นี่คือเราเปิดได้เนาะเราเลยต้องแบบเขาเรียกจำใจใช้ไป ซี เอ็ม ก็เป็นกุลิตครับกุลิตนี่คือที่เลือกกุลิตเพราะว่าในอนาคตอ่ะสมมติถ้าเกิดเราเปลี่ยนทีมเงี้ยกุลิตกับบัลลักเนี่ยครับทุกคนสมมติถ้าเกิดเราเปลี่ยนทีมอ่ะยังไงสองตัวเนี้ยอย่างเช่นเราจะเปลี่ยนทีมเราจะไม่เล่น full team แล้วเราจะเล่น meta สองตัวนี้มันเก็บไปเล่นได้ทุกทีมเลย ง่ายๆคือไม่มันไม่จำเป็นต้องโลอะแต่เอสเซียงเนี่ยอ่ะอาจจะแบบสมมติถ้าเกิดเปลี่ยนทีมไปเป็น meta อาจจะเปลี่ยนได้นะหรือว่าอาจจะเก็บไว้ใช้ก็ยังได้นะครับ ซินวาลูดิเกอร์นี่ก็แบบโหดๆอยู่แล้วกองหลังที่วิ่งเร็วเนาะเอาจริงเชลซีเนี่ยเป็นตัวที่แบบค่อนข้าง meta เยอะมากครับทุกคนเนาะยังไงก็ใครสนใจจัดทีมเชลซีก็ลองดูเป็นแบบนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะแต่อาจจะไม่ต้องถึงบวกแปดก็ได้นะครับทุกคนเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวแผนแท็กติกผมก็ประมาณนี้เลยจริงๆมันไม่ใช่ของผมหรอกมันเป็นของเจ้าของ ไอ ดี เขาเล่นไว้ครับก็ตามนี้เลยนะครับน้องชายมาลองดูว่า full เชลซีล้านล้านอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนไปไปดูกันในเกมครับผม ไปครับสวนกลับ ลุกุลิต เปโดนี่เน้นผิวๆเลยครับทุกคน เน้นผิวๆเลยเปโด เปโด ใส่กลางมา เปโดบัลลักบัลลักเชฟเชง บัลลัก กุลิตกุลิตเปโด นี่ครับ เปโด โอ้โหเรียบร้อยเลยเพแรกครับทุกคนกุลิตนี่ครับอย่างที่ผมบอกเอาจริงหลายๆคนน่ะตอนที่ผมจัดทีมนะหลายๆคนแนะนำว่าเฮ้ยกุลิตอ่ะกลางรับไหมแล้วก็เอาเดอะบอยมากลางลุกแต่ผมบอกเลยว่ากุลิตจริงๆอ่ะตำแหน่งถนัดมาเลยอ่ะคือกลางลุกนะเว้ยทุกคนคือกุลิตเนี่ยเล่นกลางลุกเนี่ยโคตรเก่งครับกุลิตคือกลางลุกเป็นตัวที่แบบโหดผมว่าโหดกว่าเดอะบอยแทบจะโหดที่สุดแล้วครับทุกคนลองเล่นดูนะกุลิตกลางลุกเนี่ยเข้มๆครับ เซียงกุลิต นี่ครับ ไปครับเปโด กุลิตลูกบักโอ้โหเรียบร้อยเลยทุกคน นี่ครับ กุลิตใน full เชลซีครับ ลูกบักลูกยิงไกลลูกปั่นคือหายเลยครับทุกคน โอ้โหเนี่ยครับจี้จี้มาครับจังหวะ กลางโกพอดี มาครับสวนกลับ กุลลิต ไปแล้วครับอาซา โอ้โหอาซาทุกคนอาซา เอ็ม ซี อาซา เอ็ม ซี อาซา เอ็ม ซี ยังไง กุลิตอีกแล้ว กุลิตเม็ดสามครับทุกคน กุลิตเม็ดสามครับ <laughs> กุลิตบอกกูยิงเหมือนง่ายครับดูดิ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามบอก ฝั่งตรงข้ามแม่งบอกเลยเกินไปครับทุกคนกุลิตไม่ได้เกินไปหรอกฝีมือเกินไปหยอกครับทุกคนหยอกหยอกกุลิตโหดนะผมบอกเลยกุลิตกลางลุกเนี่ยเล่นง่ายครับ เอเซียง เชฟเชง เชฟเชงปั่นโอ้โห นี่ครับ กองหน้ากลางลุกผมบอกเลยผิวหมดทุกตัวครับและยิงคมด้วยครับประเด็น ยับแล้วมึง โอ้โหทุกคนนี่ครับกุลิต หลอกแล้วก็ส่งครับ เล่นง่ายครับเล่นง่ายๆครับตัวเราเร็วอยู่แล้วไปครับเอสเซียง เชฟเชง เชฟเชงหลอก เชฟเชงอาซา ครับบัลลัก บัลลักเสาสองยังไง บัลลักไปแล้วครับเชฟเชง เชฟเชง low shot ครับ โอ้โหทุกคนเล่นง่ายๆครับ และเอาจริงคือนักเตะแต่ละตัวของเราคือปี เอ็ม ซี อ่ะมันไม่ได้ปีเก่ามากๆขนาดนั้นเว้ยทุกคน ปีมันยังใหม่อยู่เว้ย มันยังวิ่งหาช่องได้ดีอยู่ เอ ไอ นักเตะแต่ละตัวเลยครับ แล้วฟูฟูเชลซีก็ได้ stat เพิ่มขึ้นอีกโอ้โห โกงเกินฝั่งตรงข้ามเขาบอกเขาวิ่งตามตัวไม่ทันตัวผมโกง ไปแล้วครับเชฟเชงตัดได้ส่งมาอาซาอาซาเออแต่แม่งก็วิ่งเร็วกว่าจริงว่ะเออแต่ตัวกูก็วิ่งเร็วกว่าจริงว่ะทุกคน โอเคกูเข้าใจละตัวกูมันโกงๆจริงเปรโดเรียบร้อยเม็ดที่หก เม็ดที่ครึ่งโหล <laughs> เม็ดที่ครึ่งโหลครับทุกคน คุณลิด อาซาไอ้ยังไม่เข้าอาซาโอเค ไปเจ็ดเจ็ดจุดโทษ ทุกคนคงงงนะมึงนำมาหกศูนย์ไม่ใช่หรอมึงไปเจ็ดเจ็ดได้ยังไง เจ้าจุดโทษน้อง <laughs> ไฮไลท์จุดโทษน้องชาย ไฮไลท์จุดโทษครับ มันต้องมีดิไฮไลท์จุดโทษอ่ะสำหรับพวกเราอ่ะ มาทุกคน ไฮไลท์จุดโทษเหมือนเดิมครับ ยิงแบบหลอดแดงทุกคน เดี๋ยวทุกคนดูนะการยิงแบบหลอดแดงแบบยิงคมๆอ่ะพุ่งถูกก็รับไม่ได้ผมจะยิงซ้ายบนรัวๆนะผมจะยิงซ้ายบนอย่างเดียวมารอดูว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาแรกเขาจะจับทางได้ไหมว่าผมยิงอยู่ทางเดียวมา ผมไม่รู้ว่าเขายิงยังไงนะแต่ตัวผมเองอ่ะซ้ายบนผ่านตลอดทุกคน ผมยืนกลางแล้วกันลูกเนี่ย อ่ะแม่งยืนกลาง <laughs> ว่าแล้ว มาครับทุกคนซ้ายบน เดี๋ยวผมแบบยิงรัวๆเลยซ้ายบนอ่ะไม่รู้อะไรหรอก ผมว่าลูกลูกที่สองลูกที่สามเนี่ยก็เขายังเห็นซ้ายบนอยู่นะเขาน่าจะเริ่มสงสัยแล้วว่าผมยิงมุมเดียวหรือเปล่า อันนี้ผมกลางเหมือนเดิมจะไม่ต้องทำอะไรโอเค อ่ะผมซ้ายบนนะทุกคนนี่หลอดแดงขึ้นหลอดแดงซ้ายบนเหมือนเดิมครับ อ่าเขาเริ่มรู้แล้วผมเชื่อว่าเขาเริ่มจับทางได้แล้วผมจะยิงทางเดียวดูนะว่าเขาพุ่งถูกแบบเมื่อกี้เขาจะเซฟได้บ้างไหม อ่ะกูกลายเป็นเซฟแม่งอีก เฮียละ มาซ้ายบน ผมน่าจะยืนกลางเหมือนเดิม <laughs> เซฟไม่ได้เซฟไม่ได้เซฟไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวผมพุ่งหนีแล้วกันผมพุ่งซ้ายบนไปแล้วกัน โอเค ผมยิงซ้ายบนเหมือนเดิมนะดูว่าเขาจะเซฟได้ไหมถ้าเกิดลูกนี้เขาเซฟไม่ได้น่าจะจบเลยนะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนซ้ายบนผ่านตลอดครับจุดโทษยังบั๊ก กูจะหลุดคือผมอะเอาจริงตัวผมเองอะผมก็ไม่รู้นะเวลาผมโดนคนยิงแบบเนี้ยผมพุ่งถูกผมก็เซฟไม่ได้เหมือนกันคือผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเซฟยังไงแต่ว่าส่วนใหญ่พวกนักแข่งอะมันจะเซฟเป็นเว้ย คือคือผมยิงแค่ยิงเป็นเว้ยแบบเนี้ยแต่ว่าไม่รู้แม่งจะเซฟยังไงเว้ยเซฟยากเหมือนกันครับทุกคน ยังได้อยู่ เปโด ว้าว โอเคผมว่าผมต้องเล่นลูกสูตรแล้วผมเจาะเขาไม่เข้าเขาแบบปรับแท็กติกไง ปรับแท็กติกหลังหลังสิบไงหลังสิบ หลังสิบมึงโดนกูแน่ลูกเนี้ยหลังสิบอะ ลูกเนี้ยหลังสิบมึงโดนกูแน่ลูกเนี้ยหลังสิบอะโอ้โหลูกสูตรครับเปโด โอ้โหเถิกเถิกงี้ยังเหมือนนะทุกคน อย่างเหมือนนี่ครับลูกสูตรนะเขาไม่รู้ไงว่าผมจะส่งตัวไหนครับทุกคน ไปครับเอสเซียงกุลิต กุลิตไปเปโด เปโดพลังเต็มเต็มเปโดพลังเต็มเต็มสวนกลับเปโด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  low shot เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับจังหวะสวนกลับอย่างนี้ปรับหลังสิบก็ไม่ทันนะทุกคน จังหวะแบบผมแบบผมสวนกลับเร็วไงผมไม่ได้เล่นช้าไง มันหลับครับตัดได้ โอเคครับลูดิเกอร์ กุลิต ยังไงลูกกุลิตไปหาช่องหาช่องเพื่อน ไปแล้วเชฟเชนเชฟเชนโก้เบี่ยงขวาเรียบร้อยดีครับ สามเม็ด จัดไปเม็ดสามครับ โอ้โห เกมมันมาไหลครับมันมาไหลตอนหลังที่เขาโดนผมนำเยอะขึ้นแล้วแบบ เขาไม่ปรับหลังแล้วไง มันไหลแล้วครับมันไหลแล้วเอาจริงผมต้องบอกก่อนที่ผมพูดว่าหลังสิบอะไรเงี้ยไม่ผิดนะเว้ยคนจะเล่นปรับแผนอุดเวลาอะไรเงี้ยไม่ผิดเลยน้องรัก เล่นได้ครับ นี่มาเนี่ยเขาปรับจนรวนแล้วเห็นป่ะเมื่อกี้เห็นป่ะมันจะขึ้นตรงเนี้ยว่าซาร่า ซี ดี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยซอน ซี ดี เอ็ม อย่างเงี้ยเขาปรับจนรวนแล้วครับทุกคน รวนแล้วรวนแล้วรวนแล้วอ้าวเอางี้ รวนแล้วเกือบโดนอีกเมตรรวนแล้วเกือบโดนอีกเมตร มันหลัก อาซา เนี่ยซอน ซี ดี เอ็ม อย่างเงี้ยครับเคสโป ซี ดี เอ็ม เขายังปรับอยู่ นี่ไงยังปรับอยู่ ยังปรับอยู่ ไหลครับทุกคนเรียกว่าไหลครับ <laughs> ไหลไปสี่เม็ดแล้วครับทุกคน ต้องบอกก่อนนะไม่ผิดจริงๆนะเว้ยคนเล่นอุดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับเอาจริงคือไม่ผิดเลยผมพูดว่าแบบเป็นการแซวขำๆไม่เฉยนะครับ ไปครับแอชชี่โคตักได้ลูกนี้ไปแล้วครับอาซา อาซายังไง อาซา อาซาหมุนฟาวโอเค เอาบอลอาซา เปโดอะ เปโดอีกลูกไป อาซายังได้อยู่เชฟเชน อาซา เชฟเชนโอ๊ะเฮ้ย <laughs> เชฟเชนมึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนเชฟเชน จ่อขนาดนี้ไอสัตว์ยิงออกกูจะหลุด โอ้ อ้าวฝั่งตรงข้ามเรียบร้อยครับทุกคน เขาไม่เล่นกับผมแล้วครับออกแล้วครับ ไม่มีใครอยากเล่นด้วยแล้วครับทุกคน โอเคครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับการจัดทีม full เชลซีงบหนึ่งล้านล้านไอดีนี้ผมบอกเลยว่าก็ก็พร้อมแข่งอะ คือมึงไม่พร้อมแข่งก็บ้าแล้วทุกคนพลังนักเตะแม่งเกือบร้อยสามสิบใช่ปะ คือแต่ผมบอกเลยว่าเชลซีอ่ะเป็น full team ที่แบบเป็น เป็นหนึ่งทีมที่เกลื่อนมากนะในเกมเราอ่ะเพราะว่าตัวมัน meta เยอะมาก นะครับก็ใครอยากลองทำก็ลองทำตามกันได้นะครับทุกคนอาจจะลองทำแค่แบบบวกห้าก็ได้นะบวกห้างบมันก็ตกประมาณ สี่ห้าหมื่นล้านอ่ะผมว่าอาจจะได้อยู่นะครับสำหรับชุดนี้นะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ครับทุกคน ขอบคุณทุกครับขอบทุยขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจนจบครับฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนรักเหมือนเดิมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน